สอนวิธีการทำตุ๊กตาผู้คุมนะคะ จากเรื่อง SquidGame ค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีค่ะเป็นลูกปิงปองสองลูกด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นี่นะคะ ลูกปิงปองเราทากาวตรงนี้นะคะ แล้วจะม้วนลวดกำมะหยี่สีดำนะคะ เป็นก้นหอยนิดนึง แปะนะคะ จากนั้นก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนเป็นก้นหอยนะคะ ปิดลูกปิงปองของเรานะคะ จนทั่วลูกเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจะออกมาเป็นแบบนี้ เราจะทำสีดำลูกหนึ่ง สีชมพูแบบนี้ลูกหนึ่งนะคะ จากนั้นสีดำนะคะ เราเอาสีชมพูนะคะ ที่เป็นลวดกำมะหยี่นะคะ มาพันครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพันลวดกำมะหยี่สีชมพูนะคะ ครึ่งลูกนะคะ พันเสร็จเรียบร้อยจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วางไว้ก่อนนะคะ เราจะดัดลวดกำมะหยี่สีดำนะคะ ขนาด สี่ เซนติเมตร และพับแบบนี้นะคะ สี่ทบด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะที่เหลือก็เอามาพันแบบนี้นะคะ ไปจนสุดเส้นเลยนะคะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก จากนั้นใช้สีชมพูพันทับอีกหนึ่งทีนะคะ ให้เหลือสีดำไว้นิดนึงนะคะ เราจะทำแบบนี้ สี่ ชิ้นด้วยกันจะเป็นมือและแขนนะ จากนั้นลูกปิงปองสีชมพูนะคะ เราจะทากาวแบบนี้นะคะ แล้วนำลวดกำมะหยี่สีดำมาติดแบบนี้ค่ะ เป็นแนวตรงนะคะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ จากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่สีดำนะคะ พันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พันให้รอบนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นติดมือนะคะ สองข้างแบบนี้ค่ะ ทากาวตรงกลางนะคะ แล้วเอาหัวตรงนี้นะคะ มาติดแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยติดขานะคะ แบบนี้ค่ะ สองข้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุ๊กตาผู้คุมของเราจากนั้นนะคะ เราจะเอาลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาทำแบบนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อได้สามเหลี่ยมที่ต้องการแล้วนะคะ มาแปะไว้แบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ตุ๊กตาผู้คุมจากเรื่อง Squid Game เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ จะเป็นพวงกุญแจหรือเป็นตุ๊กตาก็ได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ